ใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ หลาย ๆ คนคงกำลังมองหาของขวัญสุดพิเศษมอบให้คนสำคัญอยู่นะสิ
ปีนี้ปีที่ห้าแล้วครับ
ในโอกาสดี ๆ แบบนี้ ผลิตภัณฑ์แบรนด์ก็เลยขอจัดกิจกรรมดีๆมอบแบรนด์แทนทุกคำอวยพร
ยากง่ายต่างกันไหมครับ
เพื่อร่วมสมทบทุนมูลนิธิพอสวสองดาราคนดังหนุ่มโตและสาวอ้อมที่งานเนี้ยก็ควงพี่อาร์ตมาร่วมด้วยแม้อยากรู้จังเลยว่าสาวอ้อมกับหนุ่มโตเนี่ยเขาเตรียมของขวัญปีใหม่มอบให้กับคนพิเศษหรือยังจ๊ะ
ดีๆแบบนี้แล้ว ก็ปีใหม่นี้ได้เตรียมไว้แล้วนะคะ ของขวัญสำหรับอ้อมมอบให้กับคนพิเศษก็คือเป็นสิ่งที่บำรุงสุขภาพคนพิเศษของเราให้มีสุขภาพดียิ่งยิ่งขึ้นไป จริง ๆ แล้วเวลาเราซื้อของหรืออะไร ถ้าเกิดสมมติบางทีเราให้ทุกปีทุกปีเราไม่รู้จะให้อะไรจริงให้สิ่งที่เอ่อดีกับสุขภาพของคนที่เรารัก
ของโตแล้วครับก็คงเป็นในเทศกาลปีใหม่นี้ครับก็คงเตรียมกระเช้าเน้นที่สุขภาพเหมือนกันครับผมแต่ของผมคงเน้นที่เขียนคำอวยพรด้วยเพราะว่าเราต้องเขียนคำอวยพรให้พิเศษสำหรับคนที่เราอยากจะให้ครับผม
อืม อือฮึค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็อย่าลืมของขวัญดีๆ
แทนด้วยคำอวยพรของทุกคนครับผม